ปุ๊กกี้ครับป่วยเป็นโรคอะไรคะหลายโรคเลยเห็นว่า
เริ่มต้นจากเบาหวานก่อน เวลาไปฉี่บนบนชักโครกเนี่ยเวลาเรากดชักโครกลงไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ลงหมดพวกน้ำตรงน้ำตาลมันค้างอยู่มดก็มาขึ้นเป็นร้อยๆตัวแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นเบาหวาน มันพีคแล้วคือมันถึงถึงขั้นเขาเรียกว่าหมอช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นมากแล้ว
เบาหวานในระยะรุนแรง
เบาหวานและไต หูดับ มันก็ลามไปที่หูอีก
อืม ไอ้หูดับนี่คือแบบนั่งๆอยู่ไม่ได้ยินอะไรไปเลยอย่างนั้นเหรอ
มันเอียงเอียงอย่างนี้เลยค่ะมันเอียงมันมันแบบแถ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 ซีเซเซ
โอ้ย นั่นหนูคิดไหมคะว่าหนูกำลังจะเสียชีวิตและคงไม่รอด
หนูคิด หายไปทั้งหมดเจ็ดปีแต่ปีแรกเนี่ยไม่ติดต่อใครเลยแล้วก็อยู่กับตัวเองฟุ้งซ่าน
อื ม
แบบเหมือนคนบ้า
ตอนนั้นคือไตไม่ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ไตวายแล้ว
อุ้ยเธอรู้ไหมยาหมอเนี่ยมีสเตียรอยด์มีนั่นมีนี่มันเป็นอันตรายต่อไตมาก
ใช่ ใช่ซึ่งณตอนนี้ปุ๊กตาสว่างแล้วที่ปุ๊กมานั่งอยู่ตรงนี้ได้เพราะปุ๊กฟอกเลือดแต่ก่อนที่จะฟอกเนี่ยเราไม่คิดแบบนั้นอาจารย์คะการที่เราจะต้องไปผ่าตัดเส้นเลือดแล้วเอาเข็มใหญ่เท่าเข็มเย็บรองเท้าแทงเข้าไปเพื่อที่จะเอาเลือดออกมาฟอกเนี่ยแทงเข้าไปโดยที่ไม่ใช้ยาชาเนี่ยมันเจ็บปวดทรมานนะต้องทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตไม่มีใครอยากทำ
ทำไมคะหนูถึงได้หันเข้าหาพระ
มันเหมือนไม่มีทางจะไป ร้องไห้จนกระทั่งแบบนั่งมองเพดานแล้วก็คิดว่าเราจะทำไงชีวิตเราจะอยู่อย่างนี้เหรอเราจะจมปักอยู่กับความความทุกข์น้ำตาแบบนี้เหรอกับโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้เหรอเริ่มเอาคำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามามาตีความและเริ่มปฏิบัติตาม แล้วก็เริ่มดีขึ้นเริ่มมองเห็นเรื่องทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง